สวัสดี เท้า สวัสดีพี่น้อง ได้ยินบ่แม่เฒ่าแม่เฒ่าได้ยินบ่
บ่ได้ยินนะ
โอ้ยกินข้าวแล้วบ่
แม่ไปปลาดอกกระเจียวล่ะ
ไปหาตากระเตียวอีกแล้ว เอาพี่ใกล้ละ
ปลาดอกกระเจียว
เจ้าให้กินข้าวแล้วบ่จ้ะนะ
กินแล้วมาแต่ดองนะ
กินกินแล้วบ่ มาพี่เจ้าพี่เจ้าเราบ่ได้ยิน
มาแต่ดอง
เออ โอ
แต่ดอง้เพื่อนชน
ไปซอยเวียกไปซอยงานหั่นบ่
อืม
โอ้
นี่ก็ลูกแม่
แม่เฒ่าแม่เฒ่าแล้วกินข้าวแล้วบ่แม่เฒ่านะ
กินแล้ว
โอ้ เอามามามื้อนี้ก็ ก็พี่น้องก็เงิน ที่ แม่ฮักเพิ่นฝากมาช่วยครอบครัวลูกสาวพิการก็เฮ็ดเฮือนแล้วก็ซื้อแผงโซลาร์เซลล์ซื้อเครื่องอยู่ของกินแล้วก็ซื้อของใช้ผ้าหอกผ้าห่มซื้อมุ้งอิหยังอะไรพี่น้อง ก็เหลืออยู่ สองแสน ก็บ่กุ้งก็ อันน่ะลมกับแม่ฮักเพิ่นว่าบ่กุ้งอยากสองแสนก็สิเอามามอบให้แม่เฒ่า <laughs> ให้แม่เฒ่านี่เอาไว้ซื้ออยู่ซื้อกินนะแม่เฒ่าเนาะเพิ่นได้ยินบ่
บ่ได้ยินนะ
บ่ได้ยินละเดี๋ยว
มีแต่หัว
เดี๋ยวเจ้าบอกแล้วเด้อ
เออ
แต่เงินสองแสนนี่ก็เฮาก็ตั้งใจอยากอยากให้แม่เฒ่าแล้วนะรับเป็นตะแพง <laughs> อยากให้เจ้าเด้อเอาไว้ซื้ออยู่ซื้อกินนะแม่เฒ่าเด้อ เอา สาธุ
ข้าว
แม่เฒ่าเราก็หูหูบ่ค่อยได้ยินพี่น้องแต่ว่าเรา
แล้ว
เห็นอะไรพี่น้องเป็นตะแพง <laughs> เอากุ้งก็เลยเอาเงินก็เหลือก็บ่หลาย
ตู้
ก็เลยเอามาให้ให้เพิ่นเอาไว้ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ ก็สองสองแสนพี่น้อง เอาไว้ซื้อขนมขนม ก็อยากกินเนี่ยแซ่บๆจะก็ซื้อมากินเด้อ
ดีมีแหง
อยู่ดี <laughs> อยู่กับไผแม่เฒ่าอยู่กับไผ
อยู่กับใครนี่นะ
อยู่กับกับเจ้าเนาะใช้เฮือนเจ้าหลังได้เฮือนเจ้า
นี่เลย
โอ้หลังนี้บ่
อืม
นี่พี่น้องอันนี้คือเฮือนเพิ่น เฮือนของแม่เฒ่าก็แต่ละเทื่อก็มีแต่เจอเพิ่นอยู่พุ่นเนาะ
นะฮันแต่เก่านะฮัน
เออ
ตอนพออยู่ในตาย
ลูกชาวมันอยู่
เฮามาแต่ละเทื่อก็
เอาเทียงหน้าก็แต่เก่า
ให้นาง
เจอ
ให้เราก็กู้ให้แล้วเงินพอตะกี้
มันเป็นโอ้ บ่ว่าเฮามาแต่ละเทื่อมีแต่พ่อเพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นนั้นนั้นนั่นลูกสาวพิการนั่นน่ะมาบัดนี้มื้อนี้ก็เลยบ่กุ้งก็เลยสิมาเฮือนเพิ่น ก็ก็เอิ้นว่าจะได้ เอามามาเซอร์ไพรส์บ่ เอาเอาของขวัญซะเนาะเอาของขวัญมาให้แม่เฒ่าเนาะว่าง่ายๆซะ <laughs> ก็ที่แรกบ่กุ้งว่าสิซื้อเอาเป็นของกินบ่มาให้เพิ่นน่ะนะ แต่ว่าย่านเพิ่นกินบ่ได้นะเพิ่นอันนั้นย่านมีแนวคลำก็เลยเอาเงินมอบใส่มือเพิ่นเอง บางเทื่อเพิ่นอยากกินหยังมีร้านค้าอยู่บ่อยู่นี่มีบ่
นี่หางขาย
โอ้มีร้านค้าพี่น้องก็ดีเพิ่นอยากย่างไปซื้อกินได้แม่เฒ่าเด้อ
เอาอยากเราก็ซื้อกินเองเขาซื้อน้ำมันซื้อยังไงเราก็บ่กิน
อยากไปซื้อกิน นั่นแหละเฮาจึงซื้อมาก็ย้านเราบ่กินนะนะ
เลือกนะเด้อ ปิ้งไก่ปิ้งยังจะซื้อให้เราบ่กินได้สิเนี่ยปิ้ง
อืม
กินนกเขาได้หน่อยหนึ่งแล้วก็ยังบ่มีน้ำลาย
อืมกินแบบบ่แซ่บเนาะกินหยังก็บ่แซ่บเนาะ
มาแต่หวามเลยก็เกือบตายแขนเขา
<laughs> กินน้ำกินน้ำแล้วก็กินข้าว
กินน้ำก็บ่ลง
บ่ลงบ่อ๋อ
สัตว์นี่ก็ยังบ่ลง
เฮ็ดได้บ่เนี่ย
ชอบของสา
โอ้พริกขาซ้ายหยังวะ
อืม
อ๋อเนาะเอ้าเฮาก็สิได้ขอกลับไปเด้อบัดนี้เด้อค่ำแล้วเด้อขอบใจหลายๆกลับมาเยี่ยมมายามเจ้านี่อยู่ดีมีแฮง
ใจขอบใจ
ไป
เด้อแม่เฒ่าเด้อ
นั่งอยู่เรือน
โอ้อาเจ้าให้อยู่ดีมีแฮงเด้อลูกหลานสิกลับมาเด้อบัดนี้เด้อ
เออ
เอาให้อายุมั่นขวัญยืนสาธุไปกลับกันนะ
บางทีร้อนมันได้ยังหาเขาไปปักเส
อืม
เขาว่าบ่มีเงิน
เอาสิกลับก่อน
เอาเงินมาใช้ยางรถไปหาเขาอีกอยู่กับน้อง
กะจักโมงจักโมงแล้ว
บ่
สบายดีพี่น้องนะ
เออ
สิบหกโมงสบายดี
ตั้งจักโมงแล้ว
สิบหกโมงยี่สิบเอ็ด
สิบหกโมงสิบเอ็ดก็ตกอยู่สี่โมงสี่โมงเช้ากะสิเข้าเลยพี่น้องกับบ่กุ้งกะเราว่าสิกลับแล้วก็มากับน้องน้องคอนสวรรค์แล้วก็น้องโมมากับน้องๆ <laughs> เนี่ยให้เบิ่งเฮือนเฮือนเพิ่นเฮือนเจ้าบ่อนอืมให้เบิ่งเฮือนแล้วอยู่จักคนทั้งหมดที่จะอยู่
ทั้งหมดนี่
แม่อยู่นี่
อ๋ออันนี้ก็เฮือนเฮือนลูกสาวแล้วนำบ่
สิบเอ็ดคน สิบเอ็ดคน
อ๋อ แล้วตัวนั้นด้วยกัน
เช้า
อะไรกันแม่นบ่
นั่นน้อง
โอ้เฮือนเฮือนลูกคนละคนเนาะ
คนละคน
โอ้แล้วเอาผู้ใดเห็นไหมนะหลานบ่
ท่านลูกไผ่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเด้อเลาะเฮือนนี่เด้อ
เออ
เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งเฮือนหาเบิ่งยากพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็อยู่
เบิ่งรถเราเบิ่งรถ
อยู่ต่างประเทศเนาะมันสิบ่มีละภาพบรรยากาศแบบนี้พี่น้องก็มันสิมีแต่เฉพาะอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาแหละพี่น้องบรรยากาศมันสิหาได้ยาก
ทางมันจะหยอดมาเลย
สิ สิพาไปพี่น้องไปเลาะเบิ่งธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาเฮาให้ให้ให้พี่น้องเซาคิดฮอดบ้านเฮา <laughs> อ่ะ
เลาะเบิ่งเลาะเบิ่ง
อันน่ะ แม่ยากี้บ่นะเคิ้นหยังนะ
กี่
โอ้ตำตำผาเบิ่ง
ตำแพ้
เอาคือบ่ทันแล้วเนาะ
แล้วแล้วตามชุดแหละ
โอ้ตำแล้วเนาะ
มีพื้นบ่มีพื้นเดี๋ยวนี้หั่น
บ่มีทางนี้มีแต่โค้งมัน
บ่มีกากี่กันพื้นบ่มีกันนั้นพายเลยกะ
โอ้
อยากตำอยู่อยากเฮ็ดอยู่มันบ่ได้เวลาได้เลยก็เฮ็ด
เป็นบอลตักเครื่องเลยพี่น้อง <laughs> ตำใช่บ่ตั้งแต่เฮ็ดมาได้ได้ตำจักเทื่อเลย
ตำเลยเด้
กับเพื่อนนึง
โอ
ตำเทื่อหนึ่ง
้ เขาเขาเอิ้นหยังกะกี้บ่
กี่
กี้ตำตำผ้าเนาะตำชิ้นตำแพพี่น้องแพตะโล
ตำแพ้อืม ตำขินตำแพ้
เอาไปเท้าอย่างว่าโอ้ยแข็งแรงแท้แม่เฒ่ากินข้อย่างเด้อเหยียบตะปูได้ไปยัง เป็นตาแพงเลยพี่น้องอายุอายุจักปีแล้วแม่เฒ่าลืมถามนะ
โอ้ตายแล้วแต่คอยก็ยังห้าสิบเลย
อันนี้จักปีกะวะฮอดบ่เก้าสิบ
ฮอดแล้วคอยจนผู้ที่แปด
ฮอดแล้ว
โอ
ฮอดก็กะ
้เก้าสิบปีเนาะแต่ว่าเรานี่แข็งแรงเด้อพี่น้องเก้าสิบปีแล้ว
เออ
แม่เราพอเราหักเสียวังสิบปลายปีหนึ่ง
ย่างเลาะ เลาะบ้าน เออ
พอแล้วให้เสียลำหลังของพ่อคอย
โอ้เก้าสิบปี
พูดพอแล้วคนบ้านนั้นพอได้
แม่เฒ่าบ่บ่เจ็บบ่หลังบ่เจ็บบ่
เจ็บโอยานชื่อตลอด้
โอ
ห่างกระหมดในกินยาดำดำ
เนาะ ออกกำลังกายย่างเจ้าย่างดูๆเจ้าสิแข็งแรงเจ้าย่างย่าง
เจ็บแอวหันเลย ยานชื่อตลอดแล้วก็ดีหัวเข่านี่ชื่อตลอดเลยยาบริขาด
โอ้ เอาเช้าไว้เด้อแม่เฒ่าเด้ออยู่ดีมีแรง
แอวหัวเข่า
ไปชักยายังไม่ทำ
แม่เฒ่าว่าไปซักยายังบ่เซาไปเป็นโรคประจำตัวเนาะโรคคนชราเนาะเอา
ไปของหมา
ก็สิมาเยี่ยมมายามตลอดเด้อแม่เฒ่าเอ้ย
มันยังไม่ทำ
ซักเสื้อข้าว
ก็บ่เราก็แบบนั้นเด้เป็นโรคชรานำเนาะเพราะว่าเราเก้าสิบประมาณเก้าสิบเนาะฮอดบ่เก้าสิบ
ซื้อ ฮอดแล้ว
อืม
แต่ลูกทำคอยผู้ที่ที่แปดคอยก็ยัง
ห้าสิบบ่
พันก็ร้อยเจ็ดเจ็ดสิบสาม
เอ
นะ
อ
คอยผู้ที่แปดแล้วคอย
เจ้าผู้ที่แปดจะคนลูกไหมเฒ่าจะคน
สิบสอง
สิบสองคนอ่าพี่น้อง
สิบสามถึงโลก
แม่เฒ่าจะมีลูกสิบสองคน เขาเอิ้นอิหยังก็นางสิบสองบ่นางสิบสอง
ยืนห้องก็ไม่ได้
ยังเลยเนี่ยยังยังเก้า
เออ ไปไปนั่งแม่เฒ่าไปนั่งไปแม่เฒ่าว่ายืนเหิงก็บ่ได้เพิ่นเพิ่นเจ็บหลังไปนั่งไปพาไปให้แม่เฒ่าไปนั่งก่อนเอาพี่น้องกับพ่อกุ้งกับสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งบรรยากาศแถวนี้ถามนะแม่เฒ่าจะไปนั่งเด้อจะได้กลับกันเด้อแม่เฒ่าเด้อเอาอยู่ดีมีแฮงไปเด้อลูกหลานกลับก่อนไปแล้วไปมาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องทางนี้อันนี้โอ้เพิ่นเพิ่นมีน้ำเนาะโยมแต่ละโยมเนาะโยมโยมนี่โอ้ยอาบน้ำมาแล้วอาบบ่เอ้ยมีแห้งได้บ่เนี่ยเอาพี่น้องคลิปนี้กับพวกกุ้งก็สิได้ขอลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกใจพี่น้องคลิปใหม่ฟ้าใหม่พอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้บ่าวกุ้งเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกุ้งเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องขอบคุณหลายๆอยู่ดีแพงเมื่อสุขุสุคนก็ฝากช่องน้องสาวนี่เด้อพี่น้องนครสวรรค์เคสามเพิ่นก็มานำแล้วก็ช่องลูกชายน้องอนนท์รัชชานนท์พี่น้อง สบายดี